เข้าไปปั่นก่อนเฮ้ย
ให้ Hello ให้ อันยอง <laughs> ชาครับในมือ ชาชา
ชาข้าว
ชาค่ะ
เขาเรียกว่าโฮจิชา
อืม เน็ตก็ยังดีอยู่นะเนี่ยอยู่ญี่ปุ่นครับผมตอนนี้ ใช่ครับ เดี๋ยว สักแป๊บจะมาโชว์กิน เกี๊ยวซ่าครับผม ชาจริงๆชาครับผม มีแต่คนคิดว่าคือเบียร์
นี่ไง กระบอกชานี่เอากระบอกชาให้เขาดู
เนี่ย นี่คือ กระบอกชา
เห็นถุงชาไหม
ให้ โอ้ทุกคนครับ อ๋อ ไม่ใช่ของผมครับผม นี่ครับพี่แอปเปิล ฮัลโหลบัวบุญ บัวบุญอยู่ไหนวะ กินชาไม่มีคนเชื่อเลย
นี่เอาถุงชาให้เขาด
เนี่ยนี่คือชาครับผมดู
ู
กินชา
เห็นไหมว่าข้างในมันมีถุงน้ำชาอยู่ แค่
สวัสดีทุกคนนะครับผม <laughs> รอเกี๊ยวซ่าอยู่ตอนนี้ อยากกินเกี๊ยวซ่า
ไอ้บุญ
<laughs>
บุญมาญี่ปุ่นได้กินเกี๊ยวซ่าเปล่า
พี่บุญบอกว่ากินแล้ว โอ้ยโอ้ย ไปพูด <laughs> อยู่ไทยกี่โมงอะพี่ตอนนี้
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม ตอนนี้ไทย3 ทุ่ม <coughs> มันขอคอไงไป มันขอคอยังไงวะพี่
ฮะ
มันขอคอยังไงวะ
ขอคอยคืออะไร
คอ
ยังไง
อ๋อเดี๋ยวผมทำให้พี่ แป๊บนึงนะจ๊ะ แป๊บนึงนะ นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว ให้
ไอ้อ้วน
<laughs> สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำอะไรเนี่ย
ฮะ
ทำอะไรเนี่ย
ไม่บอก
เอ้าอยู่เลยเนี่ย
ไปกินเกี๊ยวซ่าไป
นี่ เกี๊ยวซ่า ให้
<laughs> เดี๋ยวโซะ
<laughs> เอาโซโซ
<laughs>
โซโซ มาอวดมาอวดเขาบอกว่าเกี๊ยวซ่าที่นี่คือ ที่สุดวันนี้ก็คือจะมาโชว์ ไลฟ์สด กินเกี๊ยวซ่า ที่มันไหนอะพี่
แก้มมันบวมขึ้นอีกแล้วนะ
แม่อากาศมันหนาวแล้วก็กล้องมัน
<laughs> มันเกี่ยวอะไรวะ
อืม อู้ พี่ทำอะไรเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไร
ไม่ทำอะไรอะเอาแล้วคนอื่นอะพี่พวกพี่แซมอะ
นั่งอยู่เนี่ย
เอ้า นั่งอยู่อนุ
<laughs>
อนุปะ
ใช่
อุ๊ยแป้งเขาดีนะ แป้งเขาหนาดี
เบาเบาไอ้อ้วนเบา
แต่ตอนนี้ที่ไทยแบบยังไม่ดึกมาก
ที่ไทยคือร้อนเป็นนรกอ่ะ
ตอนนี้ที่นี่5 ทุ่ม
แดกข้าวตอน5 ทุ่ม
กินเกี๊ยวซ่าตอน5 ทุ่มครับผม พี่มาพี่ได้กินเกี๊ยวซ่าใช่ปะ
ได้กินแล้วแต่ร้านที่พี่กินมันไม่อร่อยอ่ะ
เชิด
ต้องทำหน้าเหนือ ขอจิ้มน้ำแน่
ไอ้อ้วน
อร่อยจริง ไม่ใช่วันนี้คือ
สรุปตอนนี้อยู่ไหน
อยู่ไหนคือ
ไม่บอก
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนของญี่ปุ่น
ไม่บอก
ไม่บอก
อยู่ที่ญี่ปุ่นไง
เฮ้ยบอกหน่อยดิ
ไม่บอก
<laughs> ที่ไหนวะพี่ไม่รู้เหมือนกัน เพิ่งกลับมา
ที่ที่หนึ่งในโตเกียว
นี่นะครับ น้ำวิธีการใส่น้ำจิ้มของที่นี่ จะเป็นแบบนี้ แล้วเรา ใส่ลงไป บวบ นี่1 ช้อนพอแล้วเราก็ จะใส่พริกลงไปนี่ด้วย นี่ เห็นบอ
ควรทำ vlog รีวิวอาหารน่ะลง YouTube จริง
เออเนี่ยจะได้แบบมีงานเกี่ยวกับการกินบ้าง นี่นะครับ เกี๊ยวซ่าร้อนๆ หอมเสร็จแล้วปุ๊บเราต้องจิ้ม น้ำจิ้มเสร็จแล้ว และคือน้ำจิ้มที่นี่เขาดีมากจริงๆ ครับขั้นตอนต่อไปขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเอาเข้าปาก
ๆทำไมแก้มแดงอ่ะ กินชาหรือกินอะไรอ่ะ
ไป กินชาจริง
เฮ้ยใช่เปล่า
จริงไม่พี่อากาศ
เฮ้ย
ตอนนี้มัน3 องศาที่ผมอยู่โคตรหนาว
ตอนพี่ไปไม่เป็นนะ
นะ
ตอนพี่ไปไม่เห็นเป็นเลย
ไม่ผมมันหนาวมากตอนนี้หนาวจริงเมื่อกี้ผมไปเดินอยู่ตรงถนนมาแม่ง โคตรโคตรหนาวแล้วคราวนี้แบบเข้ามาอยู่ในตรงฮีเตอร์เนี่ย มันเลยแบบแดงๆนิดนึง
เอา
จริง มันดีมากค่ะทุกคนเยอะมากที่นี่ กินบ่เดี๋ยว delivery ส่งมาให้ <laughs> แล้วพี่ไปไหนต่อเนี่ยไปเที่ยวทัวร์
แน่นอน มาร้านเพื่อนมาร้านเพื่อนร้านเพื่อนเพิ่งเปิด
อ๋ออ๋ออ๋อที่บอกนะ
เดี๋ยวพามา เดี๋ยวพามา
ที่บอก สวัสดีทุกคนนะครับ คือพี่บุญคือวันนี้ที่ไลฟ์สดไม่ใช่อะไรหรอก จะมา Merry Christmas ทุกคน
เออ
เพราะว่าวันนี้หายไปเลยตั้งแต่ หายไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เดินช็อปอย่างเดียวเลยไม่ได้แบบทำอะไรเลย ได้
ไหนรองเท้าอ่ะ
ฮะ เอาจริงผม
ไหนรองเท้า
พี่รู้ไหมผมยังไม่ได้อะไรสักอย่างเลย ตั้งแต่มาอยู่นี่ผมไปช็อปย่านมือสองมามันก็แบบยังไม่มีอะไรมาก
ไม่มันต้องไปในห้างถ้าว่ารองเท้าอ่ะ
ใช่ไม่ควรจะห้าม ตอนนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป จะหมดแล้วครับเหลือ4 ชิ้น
น้ำหนักก่อนไปเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ได้ช่างเท่าเดิม แม่ผมแค่ใส่หมวก มาเลยแบบ
เออโอ้
ดูหนาวได้ดูด้วย
มันตุ๋ยจังวะ
ไม่ตุย ให้ทุกคนได้ดูว่า มันดีแค่ไหน สุดยอดครับ ทุกคนสุดมาก
ในแผนกองกว้างๆอ่ะมันไม่น่าใช่ชานะ
อะไรพี่นี่ ชาจริงๆที่บัตตี้บอกเลยว่าคือชา
ชาอะไรเขาใส่เหยือกกัน
มันคือโฮจิชาจากบุจ้า
โฮจิจาจา
เออ
เอ้ย
ใครเขากินเหล้าเบียร์กันไม่มีหรอก
ไม่มี
โซ่เดี๋ยว มีคนบอกว่า อ้วนไม่ไหวแล้วแก้มจีแตก
อะไรที่มันคืออะไรวะ
ไม่ไหว
กวางเหรอ
แล้วคืนนี้นอนไหนอ่ะ
นอน
โตเกียว
โตเกียวพี่ โตเกียว
อ๋อ
ใช่
ไปแล้วไปแล้วเจอกัน
เจอกันครับพี่บุญ Merry Christmas ครับ
เดินทางดีๆ อย่าหลงอย่าหลง
ต้นอะไรนะพี่ต้น
ฮะ
mistletoe
มิสเตอร์โท
ต้นมิสเตอร์บอก
ถ้าได้จูบกันใต้ต้นมิสเตอร์โท
ฝากทุกคนจำต้นนี้ด้วยว่าต้นนี้จะ ทุกคนน่าจะรู้จัก
มิสเตอร์โท
mistletoe
<laughs> มิสเตอร์โท
Mistletoe
<laughs> ไปแล้วเจอกันฝันดี
Merry Christmas ครับพี่ Happy Happy
Merry Christmas เหมือนกันมีความสุขมาก
เจอกัน
บ๊ายบายอ้วน
Bangkok บ๊ายบายเที่ยวดีๆ เอา พี่บุญมาแล้ว ที่สุดท้ายแล้วครับทุกคน ก็ หมดแล้ว จริงๆคือ ที่มาไลฟ์วันนี้ก็แค่จะ มา Merry Christmas ทุกคนนะครับผม เฉยๆเพราะว่าวันนี้หายไปทั้งวันเลยมาเที่ยวญี่ปุ่นก็ไม่ได้คุยกับใครเลยก็ ขอให้ทุกคนนะครับมี happy happy แล้วกันครับในวันเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ มีความสุขมากๆแล้วก็ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จขอให้เป็นปีที่ดีครับเป็นปลายปีที่ดีแล้วขอให้เป็นการเริ่มต้นปีหน้าที่ดีด้วยเหมือนกันครับ ใช่ <laughs> เดี๋ยวจะ save ไลฟ์ไว้ครับผม <coughs> อ่านแชทอยู่นะ อ่านแชทอยู่ครับ แก้มออกแบบ สุดๆ <laughs> เออ โหแก้มออกจริง เดี๋ยวไปแล้วนะทุกคนแบตจะหมดแล้วเดี๋ยวไว้ เจอกันที่ไทยแล้วจะพยายามอัพ story ลง IG เยอะๆนะครับผม เดี๋ยวไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย Merry Christmas ครับทุกคน Happy New Year ล่วงหน้าด้วย บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย ยังไง เออ อ๋อนี่ ไม่เจอไม่เจออุ้ย